สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เรามาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับลงทะเบียนผู้สูงอายุที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ ในวันนี้นะครับมีผู้สูงอายุหลายท่านมีการย้ายที่อยู่ แต่ว่าไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้าน ไม่ได้ย้ายทะเบียนราษฎร์นะครับ ย้ายแต่ตัวไปอยู่กับลูกหลานบ้างนะครับ ย้ายถิ่นที่อยู่ไปอยู่กับญาติบ้าง ทีนี้ผู้สูงอายุหลายท่านนะครับ ก็สอบถามมาว่าวันนี้ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปลงทะเบียน รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่บ้านของตนเอง ในภูมิลำเนาของตนเองนะครับ เพราะว่าอยู่คนละจังหวัดกันจะทำอย่างไรดีนะครับ ตรงนี้นะครับผู้สูงอายุสามารถที่จะย้ายที่อยู่โดยการย้ายปลายทางก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ท่านอยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ ตัวท่านอยู่ลพบุรีนะครับ แต่ว่าภูมิลำเนาเนี่ยอยู่จังหวัดชัยภูมิอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ท่านสามารถย้ายที่อยู่แบบย้ายปลายทางนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีได้เลยที่สำนักทะเบียนนะครับ เมื่อท่านย้ายมาแล้วเนี่ยท่านก็มีคุณสมบัติในการที่จะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพในภูมิลำเนาใหม่ที่ท่านได้ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้กำหนดข้อห้ามนะครับว่าจะต้องย้ายเข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยกี่วันหรือกี่ปีจึงจะมีคุณสมบัติในการลงทะเบียนได้นะครับ หลักเกณฑ์นะครับกำหนดแค่ว่าผู้สูงอายุมีทะเบียนบ้านหรืออาศัยตามที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์เนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ใดให้ลงทะเบียนในท้องถิ่นนั้นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกลับไปลงทะเบียนที่เดิมนะครับ เราสามารถย้ายโดยการแจ้งย้ายปลายทาง แล้วมาลงทะเบียนที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันได้เลยนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ